สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใน โปรแกรม RPG Maker MZ นะครับ ในวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงการ สร้าง เควส กันบ้างนะครับ เพื่อให้ในตัวเกมของเราเนี่ยมี เควส ให้ผู้เล่นได้ ทำกันนะครับ เควส เนี่ย มันก็ มีที่เป็นอา อาจจะเรียกได้ว่าเป็น เควส หลักกับ เควส รองนะครับ อย่าง เควส หลักเนี่ยอาจจะเป็นเนื้อเรื่องนะครับ เนื้อเรื่องที่ดำเนินไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือ มันก็จะมี จุดมุ่งหมายนะครับ เป้าหมายของ เควส ว่าให้เราไปทำอะไร นะครับ เรา เราก็ไปตามเนื้อเรื่องนะครับ แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ เสร็จก็ไปต่อไปต่อไปเรื่อยๆจนจบเกม อันนี้คือ คือ เควส หลักหรือหรือก็คือเนื้อเรื่องนั่นแหละ ซึ่งในส่วนของ เควส รองเนี่ย มันก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็เพียงแต่ว่า พอเราเริ่ม ทำ เควส เราก็ไปทำ เป้าหมายของ เควส นั้น พอเสร็จก็ได้รับรางวัล ก็จะจบแค่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ อาจจะมีไปทำ เควส อื่นต่อไปนะครับ อันนั้นคือ เควส รองนะครับ ซึ่งมันก็คล้ายๆกัน มันก็จะเป็นอะไรที่คล้ายๆกัน กับวิธีการนะนะ ก็เดี๋ยวเรามาลอง สร้างดูนะครับ ว่ามันต้องทำยังไงนะครับ เควส เนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบ อย่างเช่นอาจจะ เอ่อ เอาของ ชิ้นนี้มาให้มาให้หน่อย มาให้ตัว เอ็น พี ซี หน่อยนะครับ ที่รับ เควส มา มาให้ ฆ่า monster อะไรแบบนี้ นะครับ จะแนวแนวเนี้ยต้องแบบเอาไปทำอะไรสักอย่างเสร็จก็ได้รางวัลแค่นั้นเอง เดี๋ยวเราลองมาเป็น ส่งของก่อนละกันนะครับ เริ่มจากตรงนี้ เราก็ใช้ อาจจะโชว์เทคอะไรนิดหน่อย สวัสดี สวัสดี ฉันมีเรื่องให้ช่วย อ่า ฉันมี อ่า เราอาจจะมีช้อยให้ผู้เล่นนะครับว่า ยินดีเลย ไม่ว่าง สั้นๆนะครับ อืม ก็อาจจะบอกว่าช่วยนำ ช่วยนำ สมุนไพรมาให้หน่อย สมุนไพรมาให้หน่อย แบบนี้ นะครับ พอ อ่า พอเป็นแบบนี้ปุ๊บแล้วก็ ทำการสวิตช์ได้เลยนะครับ เราก็จะใช้สวิตช์ เพื่อที่ เพื่อที่จะเป็นการบอกว่า เราได้รับ quest นี้มาแล้วนะครับ อะไรแบบนี้เราได้รับ quest นี้มาแล้ว อ่าเดี๋ยวนะ ขอไปดูที่ Database สมุนไพร อ่ะ ถ้าเป็นอ่า ช่วยนำสมุนไพรมาให้หน่อย ห้า ห้าห้าชิ้นแล้วกัน ห้าชิ้น มาให้หน่อย อ่าโอเค ทีนี้ เมื่อผู้เล่นมาคุยกดกดรับ quest นะครับก็จะเปิดก็จะเปิดสวิตช์ก็จะรู้แล้วว่า ตอนนี้เราเราเราเริ่มทำ quest นี้แล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเช็คนะครับ ว่า พอผู้เล่นกลับมาหาป้าคนนี้แล้วเนี่ย ก็ต้องเช็คว่าเขามี สมุนไพรเนี่ยห้าชิ้นจริงไหมนะครับ เราอาจจะใช้หน้านี้หน้าเดียวก็ได้หรือว่าเป็น new page แล้วตั้ง quest หนึ่งแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นสองหน้า แบบนี้ keeper คนนี้ก็ว่า อ่าใช่ใช่ใช่ อ่า ในหน้านี้เราก็จะต้องเช็คนะครับว่า อ่าเจ้า สมุนไพรเนี่ย มีไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลือกนะครับ เป็น condition นะครับที่ ที่เป็นไอเทมตรงนี้นะครับ ความหมายของมันนะครับก็จะเป็นแค่ว่ามีไอเทมนี้อยู่ในตัวไหมนะครับอยู่แบบอยู่ในกระเป๋าไหมครับ ซึ่งซึ่งมันจะไม่ได้นับจำนวนนะครับ เราจึงต้องใช้ตัวตัวแปรเข้ามาช่วย โดยการ ตั้งตัวแปรขึ้นมา ตั้งตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่ง แล้วกดไปที่ Game Data นะครับ แล้วเลือก Item นะครับ แล้วก็เลือก Item นั้นนะครับ ตรงนี้เขาจะบอกว่า possession count นั่นก็คือ จะเป็นการนับจำนวนว่ามีกี่ มีมีกี่ มีกี่อันนะครับ ทีนี้เราก็จะเช็คได้แล้วว่าผู้เล่นเนี่ยมี herb กี่อันนะครับ โดยแทนที่ตัวโดยจะมาแทนที่ตัวแปร herb นั่นเอง ก็ condition ไปเลย แล้วเลือก herb แบบนี้นะครับ <coughs> เมื่อกี้เขาบอกว่าอ่าห้าใช่ไหม เราก็ใส่เป็นมากกว่าหรือเท่ากับนะครับ ถ้าใส่เป็นเท่ากับมันจะต้องห้าเป๊ะๆนะครับ ซึ่งผู้เล่นอาจจะมีมากกว่านั้น ก็ต้องเป็นมากกว่าหรือเท่ากับห้านั่นเอง อันนี้น้อยกว่าเนาะ อันนี้มากกว่านะครับใส่ else ไปด้วย ใส่ else ไปด้วยเพื่อว่า เจ้ายังมีไม่ครบเลยนะครับต้องการชิมเจ้ายังมียังมีไม่ครบอ่าเขาก็คือถ้ายังมีไม่ครบนะครับ ก็อาจจะขึ้นข้อความแจ้งขึ้นมาหน่อยนะครับ หรือเราจะใช้เป็นตัวแปรตรงนี้ก็ได้นะ เจ้ามี เราจะใช้เป็นอ่า slash แล้วก็ ไอ ดี ของ herb นะ สิบสาม ตรงศูนย์นี้ก็จะเป็นจำนวนของ herb ที่เรามี ฉันต้องการห้า เจ้ามีเท่าไหร่ โอเค ทีนี้ถ้าเกิดมีแล้ว มีแล้ว ข้อความหน่อยละกัน เจ้าได้ครบแล้ว เจ้าได้ครบแล้วนะ เจ้าได้ครบแล้วนะขอบใจมากใจมากรับนี่ไป ของตอบแทนเนาะ โอเค เราก็จะทำการลด herb ลงไปห้าอันนะครับ เพราะเพราะเขาต้องการห้า ห้าอันนะครับ แล้วก็อาจจะเพิ่มของรางวัลอย่างอื่นเข้าไปแทนนะครับ อืม แบบนี้ ก็เรียบร้อยนะ เควสนี้ก็เสร็จ แล้วก็อย่าลืม save switch ด้วยนะครับ เป็นหน้าใหม่ แบบนี้ หน้านี้ก็จะเป็น text อื่น ข้อความอื่นนะครับ อ่า แบบนี้นะฮะ ก็คือจะเริ่มจากรับ quest ปึ๊บ แล้วก็มาหน้านี้เป็นการเช็คว่า มี herb เท่าไหร่นะครับ ก็เช็คเช็คเช็คไป ปึ๊บ อ่ามีมีครบห้าแล้ว ก็เอา herb ออกไปห้าแล้วก็ให้ของรางวัลมาด้วยนะครับ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้น quest นี้แล้วแค่นี้เองครับ เดี๋ยวเรา เพิ่ม เพิ่มตรงนี้แล้วกัน อ่า herb สิบบาท ให้นี่ขาย herb แล้วกัน นี่ อ่าเดี๋ยวเราลองเนาะ เดี๋ยวสิ มาเริ่มตรงนี้เลย อืม สวัสดี ยินดี อ่า เจ้ามีอยู่ศูนย์นะครับ แล้วก็ไปซื้อมา เฮ้ย ไม่มีตังค์ เมื่อกี้เราซื้อมาสี่เนาะ นี่เจ้ามีสี่ เจ้าได้ครบแล้วอ่าแค่นี้ ก็จะได้ของรางวัลมาแล้ว ก็จะประมาณนี้ทำ quest quest หนึ่งแล้วเนาะ อืม เนี่ยมัน ประมาณนี้แหละ นะครับ ถ้าเป็นเนื้อเรื่องหรือ quest หลักเนี่ยมันก็จะดำเนินการไปต่อนะครับพอจบ quest นี้แล้วก็มีอย่างอื่นมาต่อไปเรื่อยๆ เป็นไปทำอะไรอย่างอื่นก็ว่าไป นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาลองดู quest monster กันบ้าง quest ล่า monster กันบ้าง อืมเอาอะไรดี แบบใหม่ดีกว่า อืม อ่ะ เป็นอีก quest หนึ่งนะ อ่า ให้ฉันจัดการเอง ไม่สนใจใจร้ายมาก ให้ฉันจัดการเอง ก็เริ่ม quest เหมือนเดิมนะครับเป็นเราก็เปิดสวิตช์ quest นะครับ เปิดปุ๊บ อ่า monster ก็จะก็จะใช้เป็น quest สองนะครับ อ่ะแบบนี้ แล้วเราก็เอาเป็น battle อันนี้แหละ นะครับ ความหมายก็คือ เมื่อเรา เมื่อเรานะครับมาคุยกับเจ้าเด็กน้อยคนนี้นะครับก็รับ quest มาสวิตช์เปิด monster ตัวนี้ก็จะโผล่ออกมานะครับ เนื่องจากเราติด ใส่สวิตช์นี้ไว้ นะครับ เมื่อเราเดินไปคุยก็จะเกิดการต่อสู้นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับเราก็อาจจะต้องเปิด อีกสักสวิตช์หนึ่งนะครับ แบบนี้ ตรงนี้ก็ อา อาจจะปิดไปนะครับ แบบนี้ พอกลับมาที่ตัวเด็กน้อยเนี่ยก็อาจจะ อ่าเดี๋ยวนะ ครั้งนี้ผมจะใช้เป็นหน้าเดียวกันเลยเนาะ เมื่อกี้เราทำเป็น new page ใช่ไหมครับอันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นว่าใช้เพจเดียวกันครับ ซึ่งเราก็จะใช้ conditional นี่แหละ เพจสอง เราก็จะใช้เป็น สร้างเงื่อนไขมาว่า switch quest สองเนี่ยยัง off อยู่นะฮะก็จะมาคุยเริ่มต้นตรงนี้ นะครับแต่ว่าถ้า on แล้วนะครับจะก็จะเป็น ก็จะก็คือเรารับ quest มาแล้ว monster อยู่ในป่า นะครับ ทีนี้อ่าอันนี้ เมื่อจัดการเสร็จแล้วนะครับก็เป็นสวิตช์นี้ เราก็จะมาเช็คอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ เช่นเดียวกัน Monster อยู่ในป่า ก็คือ quest สองขีดหนึ่งยัง off อยู่นะครับ ก็จะเป็น monster อยู่ในป่า แล้วแต่ถ้าแต่ถ้า on ถ้า on ถ้าถ้ามัน on แล้วก็คือหมายถึงว่า monster ถูกจัดการแล้ว ได้แล้ว อ่า เป็นการ set quest นะครับ ก็ให้ของรางวัลไป อ่า ก็จะประมาณนี้ ตรงสุดท้ายสุดเราก็อาจจะต้องใช้สวิตช์นิดหนึ่งนะ เป็น self switch ก็ได้ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองลองดูเนาะ ลดเสียงก่อน ในตอนแรก monster ยังไม่ยังไม่ปรากฏนะครับ แล้วก็ไปคุยช่วยด้วยมี monster นะครับ ท่านจัดการเอง อ่า monster โผล่มาละ monster อยู่ในป่า แล้วก็ไปสู้เลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนาน อันนี้เป็นแบบ quest quest ล่า monster เนาะ ร้อย อ่า monster หายไปแล้ว เพราะว่าเราจัดการไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหม เรามาคุยท่านจัดการ monster แล้วขอบคุณมากๆ แล้วก็ได้ของรางวัลมา ก็จะประมาณนี้ เนี่ย quest ง่ายๆเลย นะครับ อันนี้ก็เหมือนเป็นแบบ quest ล่า monster นะครับแบบว่าไปรับ quest มาจากในกิลด์แล้วก็ไปจัดการกลับมาได้รับของรางวัลอะไรแบบนี้ นะครับ เควสเนื้อเรื่องมันก็จะประมาณนี้แหละแบบว่าเราไปทำไอ้นี่มาก็เปิดสวิตช์ไปรับมาก็เปิดสวิตช์ ไปทำทำทำก็เปิดสวิตช์อีกอันนึงอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะง่ายๆแบบนี้แหละ นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังติดตามกันนะครับในคลิปวิดีโอหน้านี่จะเป็นอะไรก็ ขอให้ติดตามกันก่อนเนาะยังไม่รู้เหมือนกัน นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ